สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ ทรงแก๊ปโบราณนะครับ ตัวนี้เตรียมส่งงานลูกค้านะครับ เนี่ยทรงโบราณนะครับ เป็นเหมือนปืนแก๊ปโบราณนะครับตัวนี้ ใครอยากได้รุ่นนี้ก็สั่งเป็นทรงโบราณนะครับ สั่งง่ายๆว่าทรงโบราณเนี่ยมันจะรู้เลยว่าเป็นรุ่นไหนนะครับเนี่ย เป็นทรงปืนแก๊ปสมัยเก่านะครับ ยาวๆคอยาวๆนะครับ ประมาณนี้เลยรูปทรงสวยๆนะครับ รูปทรง ไม้เป็นไม้ประดู่นะครับตัวนี้ เนี่ยครับ ใส่ตัวประกบปีกให้ด้วยนะครับตัวนี้อุปกรณ์นะครับ 1,900 นะครับ 1,900 บาทนะครับ มียางให้ 1 ชุดนะครับ เป็นแบบนี้ ปีกใส่น็อตบูทแบบนี้นะครับ ปีกใส่น็อตบูทแบบนี้ นะครับ 1 ชุดนะครับ แล้วก็มีลูกดอกให้ 1 ท่อ PE 1 นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งาน อุปกรณ์ให้ไปอย่างละ1คือยาง 1 ท่อ 1 นะครับ ท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ให้ 1 ชุด แล้วก็ลูกดอก 1 ลูกนะครับ ไม้ยาวนะครับ ใช้ไม้ยาวกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เพราะว่ารูปทรงมัน เป็น รูปทรงแบบนี้นะครับ ถ้าเราไปใช้ไม้สั้น มันใช้ไม่ได้นะครับ มันจะไม่ได้ทรงมันแบบนี้นะครับ รูปทรงก็สวยงามตามนี้เลยนะครับ ให้ดูสองฝั่งนะครับ ใส่ประกบปีกให้ด้วยนะครับเนี่ย ดูเอานะครับรางตัดปลายนะครับ ตัดปลายตัดท้ายให้แบบนี้นะครับ สวยๆเลย 1,900 เอง ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ 0972688650 นะครับ ไม้สวยๆเลยนะครับ เคลือบด้านนะครับตัวนี้ สวยๆเนียนๆเคลือบด้านให้สวยๆเลยนะครับ เป็นรูปทรงปืนโบราณนะครับ ก็ทรงปืนแก๊ปโบราณนะครับ จับยิงถนัดนะครับ ประมาณนี้ครับ ใครสนใจติดต่อมาเลยครับ